สรุปผลมวยศึกจ้าวมวยไทยครับเสาร์นี้ต้องบอกว่าคู่ที่หนึ่งเนี่ยใช้คำว่าไปไม่ลาเลยครับสิงห์โดมทองมวยหนึ่งหกแปดครับเจอกับทางสายฟ้าน้อยเกียรติเกรียงไกรช่วงต้นๆมาราคาเนี่ยอยู่ที่สายฟ้าน้อยนะครับราคาสูสีนะแต่อยู่ต่อแดงนะครับราคาเสมอแดงแดงต่อห้าสี่ประมาณนี้แต่ว่าหลายคนที่สังเกตแล้วก็สิงห์โดมทองเนี่ยจะตัวเล็กกว่านะครับแต่เขาอาศัยจังหวะเตะขาครับดูครับเตะไป ลูกนี้ล้มลงไปก่อนครับหลังจากนั้นครับสิงห์โดมทองทำมาเนี่ยมีผลครับเตะขามาเรื่อยครับเตะมาแล้วก็ โอ้โหเรียบร้อยครับไม่ไหวครับจบเกมคู่แรกไปไม่ลาสิงห์โดมทองมวยไทยหนึ่งหกแปดชนะน็อกยกสี่สายฟ้าน้อยเกียรติเกรียงไกรครับนี่ครับเป็นจังหวะเตะขานะครับแล้วก็คู่ที่สองของรายการครับเดชฝั่งโขงเลขาหมาน้อยอุดรครับเจอกับทางไตรเทพสิทธิ์คมเพชรนะครับหรือว่าเจ้าไตรเทพปอเตลากุลนั่นเองหลายๆคนดูนะครับราคาก็จริงอยู่นะครับราคาอยู่น้ำเงินตลอดนะแต่ว่าลูกที่เนี่ยไตรเทพตีเข่าครับมันดูเหมือนจะสู้ได้ครับดูครับ อือลากมาตีขวาไปครับของไตรเทพครับไตรเทพปอเตลกุลแต่ว่าไตรเทพเนี่ยมีแผลแตกนะนะครับยกนี้ครับ อ่าเอายังไงเดชฝั่งโขงก็เตะขาสู้อยู่ครับมีศอกนะครับที่พยายามจะกวนอยู่นะครับซึ่งไตรเทพเนี่ยเปิดหน้าไม่ได้เลยเปิดหน้าเป็นโดนสับเปิดหน้าเป็นโดนสับนะครับแต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าวงในไตรเทพไม่แพ้ครับนี่ครับ เด้งตีมาครับปึ้งเข้าไปครับดูครับ คู่นี้จบนะครับจบเร็วนะครับเนี่ยศอกแล้วก็เซลองลองมาแล้วก็ยังไงครับเนี่ยยำศอกต่อครับหนึ่งสองไปไตรเทพพยายามเอาหัวบืนเข้าไปเอาหัวบืนเข้าไปแล้วก็มุดตีเข่าขวาครับไตรเทพปอเตลกุลครับ นี่คือผลมวยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับช่อง YouTube Sor phattanachai แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับแต่ว่าก็จบที่ยกนี้นะครับเจอศอกครับดูครับศอกซ้ายศอกขวานัวเข้าไปครับ โอ้โหก็ต้องหาจุดแจ้งเกิดให้ได้เลยครับสำหรับไตรเทพปอเตลกุลครับเพราะว่าล่าสุดก่อนหน้านี้เขาไปแพ้มาที่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ไฟต์เนี้ยเขาเพิ่งรู้ตัวแค่เจ็ดวันนะครับก็ซ้อมเตะเป้าวันสักสี่วันได้ไตรเทพบอกงี้เซ่ลงลองกรรมการก็ให้แพ้ไปครับส่วนคู่เอกครับ คู่เอกก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนจับตามองครับ พลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นครับหรือว่าเจ้าพลอยวิทยาชอชัยชนนะครับเจอกับทางบัวเขียวปอเปาอินครับคู่นี้ก็เรทราคาเนี่ยแข็งพอสมควรนะครับราคาอยู่แดงแทบจะไปทุกยกเลยครับยกสองยกสามอ่ะก็ราคาแดงแพงแล้วนะครับ ดูครับแต่ว่ายกสองเนี่ยดูบัวเขียวก็อาจจะยังไม่ได้เร่งเกมครับยกสามเนี่ยก็มาสู้มาถอยวงนอกอาศัยจังหวะดักเตะดักตีกันครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับพอเข้าวงในไปครับแล้วก็เรทราคานะบีบให้บัวเขียวต้องเดินครับก็เป็นว่าเดินไปก็เข้าทางพลอยวิทยาเลยครับวงในก็ถือว่ามัดไว้ไม่ให้บัวเขียวได้ตีนะครับ ดูครับ วงนอกเลยดูบัวเขียวดูดีนะต้องบอกว่าบัวเขียวดูดีนะครับสำหรับเกมวงนอกครับ ขยับไปโอ้โหนี่บวกกันครับ เดินมานะครับพลอยวิทยาก็อุ้มไว้ลูกนี้บัวเขียวห่มทิ้งลงไป ขยับเข้าไปอีกครับขยับเข้าไปเรื่อยๆ นี่ครับแข้งขวาของบัวเขียว จดจดจ้องจ้องอยู่พลอยวิทยาพยายามเดินเข้าหาครับ เรราคาใช้คำว่าแทบจะ ไม่ไม่กลับมาหาบัวเขียวเลยนะครับดูอาวุธอย่างนี้ก็ไม่ได้กลับมาครับเพราะว่าหลายคนหรือว่าท่านเซียนต่างๆเนี่ยน่าจะเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งแข็งแรงของพลอยวิทยาครับ นี่ครับเข้าวงในเนี่ยถือว่าตียากเลยแล้วก็วงในเนี่ยเป็นของพลอยวิทยาซะส่วนใหญ่ครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยครับ แอดมวยดังครับ เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี นะครับกดเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับถ้าบอกว่ามาจากช่อง YouTube Sor phattanachai รับโบนัสพิเศษไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับ ผมมาครับเด้งตีครับมวยคู่นี้ครับจบเกมครับตีนิ่มพลอยวิทยาชนะคะแนนบัวเขียวปอเป่าอินครับ แดงชนะครับ แดงชนะ แล้วก็มาติดตามกันอีกหนึ่งคู่ครับคู่ที่สี่ต้องบอกว่าพลิกกันหลายตลบนะพลิกในเรื่องของราคานะครับแต่ว่าอาวุธก็อย่างที่บอกนะผมดูเหมือนฝ่ายแดงช่วงต้นๆเนี่ยเขาอาจจะคุมเกมได้ดูดีครับ พลิกหลายตลบเหมือนกันอเมซอนบอลมหาชัยครับฝ่ายแดงเจอกับทางขจรศักดิ์ศรีโอปอครับขจรศักดิ์เนี่ยเป็นถือว่าสอง สองปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ต่อยใน ถือว่าต่อยในมวยระดับดีเลยนะนะครับ ค่ายมวยศรีโอปอเนี่ยนะครับดูครับแล้วก็มาเป็นลูกนี้นะครับยำใหญ่ครับยกที่สี่ตีเข่ามีศอกตีไปตีไปตีไปแล้วก็แพ้ครับ เรียบร้อยครับอเมซอนแพ้น็อกยกที่สี่ขจรศักดิ์ศรีโอปอครับนี่คือสรุปผลมวยในวันนี้ครับสรุปผลทั้งสี่คู่นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวทีมวยสยามอ้อมน้อยคู่ที่หนึ่งสายฟ้าน้อยเกียรติเกรียงไกรแพ้น็อกยกสี่สิงห์โดมทองมวยหนึ่งหกแปดคู่สองไตรเทพสิทธิ์คมเพชรแพ้น็อกยกสี่เดชฝั่งโขงเลขาหมาน้อยคู่สามพลอยวิทยานายกวิทย์ทุ่งสงชนะคะแนนบัวเขียวปอเปาอินคู่สี่อเมซอนบอลมหาชัยแพ้น็อกยกสี่ขจรศักดิ์ศรีโอปอครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube Sor phattanachai นะครับพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุภูสุคนครับ